สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์ใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ YouTube ไอ จี TikTok Twitter Instagram นะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ ที่มี ไอ ดี เราอยู่นะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่กล่าวไปข้างต้นเลยนะคะ กดตรง Facebook เป็นบริการของ Facebook นะคะ กดตรง ไอ จี เป็นบริการของ ไอ จี นะคะ กดตรง TikTok เป็นบริการของ TikTok นะคะ กดตรงบริการไหนก็จะเป็นของบริการนั้นนะคะ และออทั้งหมดก็คือเป็นบริการของทั้งหมดนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็น Facebook นะคะ เป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เป็นไลค์โพสต์ตัวนี้นะคะ บริการนะคะ ขอเลือกเป็นอันบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของเรื่องของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเป็นโพสต์นี้นะคะ คัดลอกกันเลยค่ะ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ นะคะ ใส่ไปสัก สามสิบ พอค่ะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินไปได้เลยนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากว่าเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดอะไรไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปต่างๆตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีคำร้องขอเลือกกันได้เช่นกันนะคะ เลือกบริการกันไปเลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอดไลค์เป็นไลค์ต่างชาตินะคะ ตรงนี้ไลค์ต่างชาติเป็นไลค์ที่ถูกมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ยอดขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่อง ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ ก็อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็น โซชิ ที เอช ดูนะคะ เป็นบริการที่ใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่ลอกลิงก์โพสที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันง่ายๆแล้วนะคะ บริการตัวบริการเองก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ